นะครับเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนนี้ในต่างประเทศเขาแบ่งการฉีดนะฮะ วัคซีนแต่ละชนิดนะครับเหมาะกับคนในวัยไหนเขาก็จะทยอยฉีดในวัยนั้นนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ยังมีผลข้างเคียง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันไม่ว่าจะเป็นอัมพาตครึ่งซีกที่กำลังเกิดขึ้นหลังจากมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไป สถานการณ์ในประเทศไทยเริ่มดีขึ้นแต่อัตราการตายนั้นเพิ่มสูงขึ้นนะโดยภาพรวมตอนนี้ก็มีการจับตา แล้วก็ทราบแล้วว่าคนที่ปล่อยข่าวว่าสายพันธุ์อินเดียที่เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยนั้นเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ซึ่งข้อเท็จจริงแล้วในประเทศไทยยังไม่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์จากอินเดียนะครับเข้ามายังประเทศไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะ หนีไม่พ้นเรื่องราวสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในอินเดียอย่างหนักอยู่นะครับสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ส่วนในประเทศอื่นๆก็มีแนวคิดแปลกๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะการจะไม่ฉีดวัคซีนเพื่อสู้กับโควิด สิบเก้า ในบราซิลประเทศอันดับสามของโลกที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เจอปัญหาขาดแคลนวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับต้องระงับการฉีดเข็มที่สองทันทีนะครับปัญหาการขาดแคลนโควิด สิบเก้า บีบ ให้เมืองใหญ่หลายแห่งของบราซิลต้องระงับการฉีดโควิด สิบเก้า นะครับโดสที่สองจากการเปิดเผยของเจ้าที่รายงานข่าวของสื่อมวลชนเหตุหยุดชะงัก ล่าสุดโครงการควบคุมคุ้มกันแก่ประชาชน <coughs> ซึ่งท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ กำลังเลวร้าย นะครับซึ่งปรากฏว่าในเมืองที่มีประชากร หกจุดเจ็ด ล้านคนแห่งนี้กลับเดินทางมาฉีด วัคซีนเข็มที่สองแต่เฉพาะผู้สูงอายุวัย เจ็ดสิบ ปีเท่านั้นส่วนคนอายุ หกสิบ ปี ในนั้นก็รวมถึงเจ้าที่สาธารณสุขตามตารางฉีดของเมืองพวกเขาอาจจะต้องรอนานไปถึงนะครับสิบสอง วันจากคำแนะนำการฉีดวัคซีนห่างกันไม่เกิน ยี่สิบแปด วัน นะครับสำหรับบราซิลที่กำลังมีปัญหา นะครับในขณะที่เดนมาร์ก เป็นชาติแรกของโลกนะครับที่ประกาศไม่ใช้ วัคซีนโควิดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันกังวลลิ่มเลือดอุดตัน นะครับเดนมาร์กได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการฮะกลายเป็นประเทศแรกของโลก ที่ปรากฏว่ายกเลิกการใช้วัคซีนของ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน นะครับที่จะฉีดให้กับประชาชนท่ามกลางความกังวลมีความเป็นไปได้ที่จะเชื่อมโยงกับเคสอาการสาหัสสภาวะลิ่มเลือดอุดตันแม้เกิดขึ้นน้อยก็ตาม การเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากเดือนที่แล้วเดนมาร์กเพิ่งประกาศหยุดใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า ของเอสตราเซเนกาสืบเนื่องจากความกังวลแบบเดียวกันนะครับกระทรวงสาธารณสุขของเดนมาร์กระบุในถ้อยแถลงว่า พบประโยชน์จากการใช้โควิด สิบเก้า จอห์นสันแอนด์จอห์นสันไม่ได้มีมากกว่าความเสี่ยงเป็นไปได้ที่จะเกิดอาการไม่พึงประสงค์ในบรรดาผู้ที่ รับการฉีดวัคซีน นะครับในขณะที่นายกรัฐมนตรีนะครับของออสเตรเลีย โอดนะครับเป็นไปได้ยาก ที่จะสั่งจำคุกนะครับชาวออสซี่แหกกฎห้ามเดินทางออกจากอินเดีย นะครับนายกรัฐมนตรีสกอตต์มอริสันนะครับแห่งออสเตรเลีย นะครับบอกว่ามีความเป็นไปได้น้อยที่พลเมืองออสซี่ถูกจำคุกห้าปีและปรับเงิน หกพัน หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์นะครับออสเตรเลีย นะครับจากการฝ่าฝืนกฎข้อห้ามจากอินเดียกลับเข้าประเทศภายในเวลาสิบสี่วันท่ามกลางกระแสการกดดันรัฐบาลให้ยกเลิกกฎเหล็กดังกล่าวเสียนะครับสัปดาห์ที่แล้วออสเตรเลียนะครับได้มีการสั่งแบนผู้เดินทางจากอินเดียไม่เว้นแม้แต่พลเมืองของตัวเองไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมสืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในอินเดียนะฮะกำลังแพร่ระบาดถึงขั้นวิกฤตและมีผู้ติดเชื้อเพิ่มวันละหลายแสนคนขณะเดียวกันยังขู่พลเมืองที่ฝ่าฝืน สั่งว่าจะโดนนะโทษปรับและทำการจำคุกนะครับเขาบอกว่าผมไม่คิดว่า มันไม่เป็นธรรมมากนักหากเราเสนอให้มีการใช้บทลงโทษที่รุนแรงไม่ว่าจะ ที่ใดก็ตามแต่อย่างน้อยก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะยับยั้งไม่ให้ใครนำไวรัสกลับเข้ามา มอริส บอริส จอห์นสันมอริสันนะครับได้ให้สัมภาษณ์ทางสถานีโทรทัศน์ช่องเก้าของออสเตรเลีย เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นในเม็กซิโกนะครับปรากฏว่า เกิดพังถล่มนะครับตอนนี้โครงสร้างรถไฟฟ้าถล่มลงมาแล้วก็มีคนเสียชีวิตอย่างน้อยยี่สิบศพนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกหลายสิบราย เกิดนะครับอุบัติเหตุโครงสร้างรถไฟฟ้าถล่มในกรุงเม็กซิโกนะครับล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้วกว่ายี่สิบคน นะครับรวมถึงเด็กๆและผู้ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลอีกสี่สิบเก้าราย สถานีโทรทัศน์นะท้องถิ่นได้เผยแพร่กล้องวงจรปิดนะครับภาพ นาทีโครงสร้างของรถไฟสายสิบสองหักสะบั้น ทำให้ขบวนรถไฟและเศษแท่งคอนกรีตนะครับร่วงลงมาทับรถยนต์ที่อยู่เบื้องล่างรวมถึงเหตุการณ์ขณะที่กู้ภัยและเจ้าที่ดับเพลิงกำลังระดมค้นหาผู้รอดชีวิตเบื้องต้นสำนักงานการจัดการความเสี่ยงนะครับป้องกัน พลเรือนแห่งกรุงเม็กซิโกรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วจำนวน สิบสาม รายและมีผู้รับบาดเจ็บ จากที่เกิดเหตุอีกจำนวน เจ็ดสิบ คนทว่าล่าสุดมีการอัปเดตตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อย ยี่สิบ ราย นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกานะฮะก็เตรียมจะอนุมัติวัคซีนของไฟเซอร์กับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี สำนักงานอาหารและยานะครับของสหรัฐอเมริกานะครับเตรียมอนุมัติใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์ อิงค์ และ ไบโอเอ็นเทค นะครับ พันธมิตรชาติเยอรมนีสำหรับ ผู้เยาว์อายุระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า ปีในสัปดาห์หน้าตามรายงานของนิวยอร์กนะครับ ชาม อ้างคำบอกเล่าจากเจ้าที่ของรัฐบาลกลางที่ทราบเกี่ยวกับแผนของสำนักงานนะซึ่งกำลังเกิดขึ้น ในขณะที่รัฐมนตรีฟิลิปปินส์ Twitter คำหยาบไล่ เรือจีนนะครับพ้นแม่น้ำพิพาททะเลจีนใต้ นะครับ ทีโอโดโรร็อกซินนะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศของฟิลิปปินส์นะครับทวิตข้อความคำหยาบคายขับไล่เรือจีนออกไปพ้นจากบริเวณน่านน้ำนะครับที่เป็นข้อพิพาทนะครับนับเป็นสงครามน้ำลายครั้งล่าสุด ระหว่างมะนิลากับปักกิ่งนะครับที่ ในประเด็นทะเลจีนใต้นะฮะหลังจากประเด็นนี้เนี่ย ปรากฏว่าศาลโลกพิพากษาว่าพื้นที่บริเวณหมู่เกาะสแปรตลีย์นะครับซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทซึ่งจีนเข้าทำการครอบครองนะครับเพราะพบแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ นะครับว่าเป็นพื้นที่ของฟิลิปปินส์สหรัฐมีการบีบทุกวิถีทางที่จะให้ฟิลิปปินส์กดดัน นะครับจีน นะครับในพื้นที่ดังกล่าว ในส่วนของโดริโก ตูเตอร์เต้นะครับก็ทำการฉีดวัคซีนเข็มแรกของชิโนฟาร์ม นะครับประธานาธิบดีโรดริโก ตูเตอร์เต้นะครับแห่งฟิลิปปินส์นะครับเข้ารับการฉีดวัคซีนของชิโนฟาร์มเข็มแรกนะครับโดยหวังกระตุ้นให้พลเมืองฟิลิปปินส์ยังคงลังที่ลังเลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน ฉีดกันให้มากที่สุดเพื่อหยุดยั้งหยุดยั้งการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เขาบอกว่าเขารู้สึกดี และรอวันที่จะฉีดวัคซีนมานานมาก นะครับแม้วัคซีนของชิโนฟาร์มจะอยู่ระหว่างการอนุมัติการใช้งานในฟิลิปปินส์นะครับและองค์การอาหารและยาให้การอนุมัตินะครับเป็นแบบพิเศษสำหรับชิโนฟาร์มจำนวน หนึ่งหมื่น โดสนะครับ ที่สั่งโดยหน่วยอารักขาของประธานาธิบดีตูเตอร์เกอร์ตูเตอร์เต้ออกประกาศหลายครั้งนะครับต้องการฉีดวัคซีนที่ผลิตโดยจีนหรือรัสเซียมากกว่าตะวันตกโครงการฉีด วัคซีนในฟิลิปปินส์เริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมจนถึงตอนนี้มีการแจกจ่ายวัคซีนไปแล้วประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านโดสส่วนใหญ่เป็นวัคซีนของชิโนแวค นะครับรัฐบาลตั้งเป้าจะฉีดครอบคลุมประชากรทั้งหมดเจ็ดสิบล้านคนจากทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดล้านคนนะครับภายในปีนี้เพื่อเป็นการ เกิดภาวะคุ้มกันหมู่นะครับซึ่งจะนำไปสู่การเปิดระบบทางเศรษฐกิจอย่างปลอดภัย นะครับซึ่งต้องยอมรับนะครับเรื่องของ ทะเลจีนใต้เนี่ย ก็ประธานาธิบดีเขาก็ไม่ตอบอะไรเรื่องนี้มีแต่รัฐมนตรีต่างประเทศมีการเคลื่อนไหวโควิด สิบเก้า ตอนนี้กำลังระบาดนะการขายวัคซีน เป็นธุรกิจที่กำลังร่ำรวยมหาศาล ผู้ว่าฟลอริดาอาจหารยกข้อจำกัด นะฮะสกัดโควิด สิบเก้า ทั้งหมดเชื่อมั่นในวัคซีน นะครับผู้ว่าการรัฐนะฟลอริดานะครับยกเลิกข้อจำกัด นะครับสกัดโควิด สิบเก้า ทั้งหมดในสหรัฐแห่งนี้นะครับ อ้างประสิทธิภาพเข้าถึงวัคซีนการเคลื่อนไหวเรียกร้องเสียงวิจารณ์จากเหล่า นายกเทศมนตรีจากเดโมแครตนะครับ ได้มีการลงนามกฎหมายฉบับหนึ่งยกเลิกนะครับคำสั่งฉุกเฉินท้องถิ่นที่กำหนดต่างๆเนื่องจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา จากนั้นก็มีการลงนามคำสั่งฉบับหนึ่งอุดช่องโหว่ระหว่างปัจจุบันจนถึงตอนนี้ นะครับจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับของสหรัฐอเมริกาพบว่าจนถึงขณะนี้มีประชากร เก้า ล้านคนและประชากรทั้งหมด ยี่สิบสาม ล้านคนในฟลอริดารับการฉีดวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งโดสณตอนนี้ชัดเจนว่ายังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนไม่ได้มีการขาดแคลนอุปทานหรือวัคซีนไม่เพียงพอแต่อย่างใด นะครับวัคซีนพร้อมจะให้ประชากร ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป โดยไม่จำกัด พิสูจน์ถิ่นที่อยู่หลังจากก่อนหน้านั้นตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมารัฐบังคับให้ต้องแสดงเอกสารดังกล่าวรับมือกับอุปสงค์ระดับสูงในเบื้องต้น นะครับซึ่งปรากฏว่ารัฐ นายกเทศมนตรีเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับตำหนิเตซานดริสนะครับว่าวางแผนทะเยอทะยานทางการเมืองของตนเองอยู่เหนือนโยบายของสาธารณสุข มันไม่ใช่เป็นการปกป้องชาวฟลอริดานี่มันเป็นเรื่องของการเมืองและไม่ใช่ในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับซึ่งมีการตอบโต้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับรวมถึงนายกรัฐมนตรีนายกเทศมนตรีของไมอามี่ที่มีประชากรมากที่สุดของรัฐฟลอริดาด้วย บิลเกตฮะก็เกิดเหตุช็อกเกิดขึ้นฮะ ทางภรรยาที่อยู่กินกันมา ยี่สิบเจ็ด ปีฮะ ซึ่งประกาศขอหย่านะครับ ในช่วง ครบรอบสองปี นะครับบิลเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft และภรรยาเมริดาประกาศนะครับกำลังจะทำการหย่าร้างกัน หลังแต่งงานอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบเจ็ด ปี นับเป็นอภิมหาเศรษฐีคนที่สองในรอบสองปี ที่แยกคู่สมรสกัน นะครับหนึ่งในภรรยาคู่ภรรยาสามีที่ร่ำรวยที่สุด ประมาณการว่ามีทรัพย์สินราวประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือ สี่ ล้านล้าน นะครับ ประกาศข่าวการหย่าร้างถ้อยแถลงทาง Twitter นะครับหลังไตร่ตรองอย่างรอบคอบในความสัมพันธ์ของเราเราตัดสินใจยุติชีวิตสมรสของเรานะครับถ้อยแถลงระบุว่าทั้งสองยังคงทำงานร่วมกันในมูลนิธิ Bill and Melinda Gates นะครับ องค์กรการกุศลใหญ่ที่สนับสนุนโครงการนานาชาติไปทั่วโลกนะครับทั้งในด้านสาธารณสุขความเท่าเทียมทางเพศและการศึกษาและปัญหาอื่นๆนะครับและเขาบอกว่าเราจะเลี้ยงดูลูกๆที่น่าทึ่งสามคนจนโต และสร้างมูลนิธิที่ทำงานทั่วโลกให้ทุกคนมีชีวิตมีสุขภาพนะครับ มีสุขภาพที่ดีเราขอพื้นที่และความเป็นส่วนตัวของครอบครัวระหว่างที่เราจะแสวงหาชีวิตใหม่ โพสต์ของทั้งสองเผยแพร่ทาง Twitter นะฮะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเริ่มมีบางมลรัฐของสหรัฐอเมริกาก็คิดแปลกๆที่เลิกทำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพราะว่าความเดือดร้อนเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับก็คงจะทำให้สหรัฐอเมริกากลับมามีปัญหาอีกรอบหนึ่งสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกสหรัฐอเมริกายังคงอยู่ในอันดับต้นๆนะครับ สำหรับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และมีคนเสียชีวิตมากที่สุดในโลกกว่า ห้าแสน คนมากกว่าสงครามโลกครั้งที่สองด้วยซ้ำไป นะครับโดยภาพรวม ขณะนี้ในเชิงงานวิเคราะห์สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับในอินเดียนะครับยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างหนักนะครับสถานทูตไทยในอินเดียได้มีการประกาศเตือนประชาชนนะครับคนไทยที่อยู่ในอินเดียให้เดินทางออกจากประเทศอินเดียให้เร็วที่สุด นะครับโดยทางสถานทูตและทางการไทยนั้นจะทำการจัดส่งเครื่องบินไปรับและเดินทางกลับมายังประเทศไทย ที่ผ่านมาปรากฏว่ามีคนไทยที่อยู่ในอินเดียมีเพียงสี่คนเท่านั้นนะครับเดินทางกลับมายังประเทศไทย ซึ่งเป็นเจ้าที่สถานทูตที่ติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียนะครับเข้ามาอยู่ยังประเทศไทยนะครับแล้วก็ผู้ที่เสี่ยงฮะ ติดโควิด สิบเก้า อีกหนึ่งรายฮะอยู่สถานทูตเช่นกันของอินเดียเดินทางกลับมายังประเทศไทย หลังจากนั้นก็ยังไม่มีการเดินทางกลับมาแต่อย่างใด ซึ่งคนที่ป่วยเนี่ยก็เข้าทำการรักษาอย่างเต็มรูปแบบสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเริ่มดีขึ้นสำหรับการติดเชื้อ เริ่มน้อยลงจากเดิม สองพันแปดร้อย ตอนนี้ก็เหลือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โดยภาพรวมก็เริ่มดีขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเหตุการณ์ใน บางมลรัฐของสหรัฐอเมริกาคงจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอนนะครับเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนนี้ในต่างประเทศเขาแบ่งการฉีดนะฮะ วัคซีนแต่ละชนิดนะครับเหมาะกับคนในวัยไหนเขาก็จะทยอยฉีดในวัยนั้นนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ยังมีผลข้างเคียง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันไม่ว่าจะเป็นอัมพาตครึ่งซีกที่กำลังเกิดขึ้นหลังจากมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไป สถานการณ์ในประเทศไทยเริ่มดีขึ้นแต่อัตราการตายนั้นเพิ่มสูงขึ้นนะโดยภาพรวมตอนนี้ก็มีการจับตา แล้วก็ทราบแล้วฮะว่าคนที่ปล่อยข่าวว่าสายพันธุ์อินเดียที่เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยนั้นเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ซึ่งข้อเท็จจริงแล้วในประเทศไทยยังไม่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์จากอินเดียนะครับเข้ามายังประเทศไทยแต่มีในมาเลเซียแต่ ในมาเลเซียทั้งมีทั้งสายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์อังกฤษและก็สายพันธุ์แอฟริกา สายพันธุ์อังกฤษที่เข้ามาแพร่ระบาดของไทยเนี่ยมาทางเขมร นะครับแล้วก็เข้ามายังประเทศไทยเพราะมีคนไปเที่ยวฝั่งเขมรและกลับมา ก็ติดโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้ก็เลยทำให้ในประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครแต่ภาพรวมนะครับกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลจึงเป็นเป้าหมายในการควบคุมโรคเป็นอันดับหนึ่ง นะครับการยกระดับขึ้นมาของรัฐบาลรวมควบคู่กับการเยียวยาจึงเป็นทางออกที่ถูกดำเนินการในช่วงระหว่างนี้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายหลายคน แยกว่าเรายังไม่ท้อ ไอเราเจอแค่นี้นี่มันไม่เท่าไร
มีคนลำบากกว่าเรา ยังเอาชนะได้ แล้วเราจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร เรา รู้ดี ยอมเหนื่อยไปเพื่อใคร พลัง ที่ทุ่มเทให้ยังเหลือเท่าไร
แม้วันนี้ยัง ไม่ได้ดังตั้งใจ แต่เรายังมีลมหายใจอยู่ ไม่ยอม
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธาน ฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน วัน เวลา โอกาสคนต่างกัน แต่ใจ ที่มุ่งมั่น จะพาเราก้าวไป ต้องกล้าคิดกล้าทำต้องกล้าตัดสินใจ วิกฤตเป็นโอกาสให้ฟื้นสู้ได้ ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน